ข้าพเจ้านายชัยรัตน์ จันทิกุล กิจกรรมความเพียรไหว้ครู 68 รุ่นมหาจักรพรรดิ วันที่ 10 มกราคม 2568 ครั้งที่ 8 บัดนี้ข้าพเจ้านายชัยรัตน์ จันทิกุล ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่ 1 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Imāni บทที่ 2 บูชาพระรัตนตรัย Imāni sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่ 3 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ 4 บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ 5 บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอ เตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพเท ตถา บทที่7บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัฏสมิงมหาวัน เนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิ ติงปจังปเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะ อาระหันเตหิสหหิจะ โลกทาหูหิเทวตาเยภุเยนะสันติปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ อัตโขจตุนะ สุทาวาสกา ยิกานาเทวนังเอตหะโหสิยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิละมัวัฏสมิงวหะเวนะมหาตาภิกขุสังเคนะสติปัจจปเหติภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสเหจโลกา ทาหูหิ เทวตายุ เยภุเยนะสันติปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ ยันนูนะ มะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยะเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจจ คาถา ภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินะมนามะภะละวาปุริโสสัมมัจจิตังวาพหัง ปาสาเลยะปาสาลิตัง วาพหังสมิยเยยะเอวะเมวะ สุทาวะเสสุ เทวสุอัตตละหิตาภิกภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวะเอกมันตอัตถุงเอกมันตังทิตาโขเอกาทวตาภควโตสันติเกอิมังคถาอภาสิ มหาสมโยภวะนันสมิงเทวกายาสมัคตาอาคาตัมหาอิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะอปาลชิตะ สังขัง นติ อัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถาอาภาสิ ตลังภิกขโวสมทาหังสุจิตังอันตโนอุชุกามสังกุสา ลทีวะเนตติคะเทตวาอินทรีนายาติลักขันติปฏิตาติ คตโขอปถาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถาอาภาสิ เชตวาคีลังเชตวาปาริคังอัทคีลังโอหัญจะมาเมชา เตจะลันติสุทธาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอาตโขอปาราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถา อาภาสิเยเกจิพุทธังสนังคถาเสนะเต ขมัสสินติปยา อปายภูมิงปหายามานุสังเทสังเทวกายังปริปุเรสสันติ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 อาตโขภควาภิกขุ อามันเตสิเวปุเยยะภิกขเว ทัสสุโลกะถาสุทุทูสุเทวตาสันติปติโหติ คถาคตังทัสนายะภิกขุสังขจะเยปิเตปิขเวอเหสุอตีตะมันทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมา เยวะเทวตาสันติตติตาอเหสุงเสยถาปิไมหัง เอตละ เอต ละหิเยปิเตภิกขเวภิกวสันติ อนาคทามันทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมเยวะเทวตาสันนิปติตา ภาวิสันติเส ยถาปิมหังเอตละหิจะอาจิคิสมิงภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเททิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนา นาทสาธุกัง มนสิกโรทภาสิสามีติเอวัมพันเตติโข เตภิกขุภควโตปัจจสัสโสสุภควาเอตะเทว จะ สิโลกมานุกันสามิยันทะอุมภาตสันติตาเยติตาติริกพลังปจิตตาจะสมาหิตาปุถุสิหาวะ สันตินาโลมาหัสสาภิสัมพุโนโอทาตมานะสาพุทธาวิปสันตนะมานาวิลาภิโยจะสเตสตวาวเนกปิละวัฏเวตโตอามันยติสัทธาสาวเกสาตเดระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาภิกขโว เตจะอาตัมปะกะมะ ลุงสตวาพุทธาสารนัง เตสัมปาตุระหังยานังอมานุสาหัสนังอเปเกสตะมันทังขุงสหัสสะอาทะจะ สัตตลิงสตังอเกสาหัสสานัง อามานุสานามันทสุอ เปเกนะทะมัตตะขุงทิสาสัพพาภุกาอหุงตจะสัพพังอภิญ ญายะภวคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสตวาสวเกสาสันเนระเตเท วะกายา อภิ กันตาเตวิชานะทะ ทิกขโวเยเวโวหังอิ ตะอิสามิงอิ ขิลาขิอนุปุปโส สัตหสวาวายขาคุมากาปิละตถวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสันติโน โมทามานาอภิกามุงภิกุณังอามิสนัง ยสหัสสาเหมวตายกะนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสันติโน โมทามานาภิกามุงภิกุณังสมิตังวนังสาตาคิลาติสหัสสะยขานานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตนะวันโตยสันติโนโมทามานาอภิกามุงภิกุณังสมิตังวนังอิเจเตโส ละสสะสสายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตนะวันโตยสันติโนโมทามานาอภิกามุงภิกุณังสมิตังวนังเวสามิตาปัจจสตายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตนะวันโตยสันติโน โมทามานาภิกามุงภิกุณัง อุมพิโลราชาคหิโกเวสุสัน เว เวปุรัสสะนิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยักขานังปะอิ ลุปาสติกุมภพิโลราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตถรัตโถปาสาตติคัมพทานังอาธิปติมหาราชายสันติ โสโภปุตตปิสันตภคโวอิทานามาพหะลาอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตยสันติโนโมทามานาคิกุมังภภิกุนัง สมิตังวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมภ ทานังอธิปติมหาราชายสันติโสปุตตปิสัพตัสสะภะโวอิทิอิทธนามามหัมพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันติโนโมทนามาภ อภิกามุงภิกุณังสมิตังวนังปัจฉิมันจะทิส ราชาวิรุณปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสันติ โสปุตตปิตันตะภาโว อิทธนามามหัมพลาอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตสันติโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิตังวนังอุตตรจทิสาราชากุเวโรตปถาติ ยักขานังอภิปติมหาราชสันติโสปุตตปติตัสสะภควโวหิอินทนามามหัมพลาอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตสันติโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังมหิตังวนังปุริมัทิสังทัทธโถทิคเนนะวิรุณหโกปัญจเมนะวิรุปโขกุเวโรอุตลังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัพพมนามาทัสุ เวเนกปิละวันทเบเตสังมายาวิโน ตาสาอาคูวนายิกาสถามายากุเตนเว เวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหจทโน กามาเสทโถจะกินทุมันทุมิน นิมันทุจะปะนาโถ โอปมัญโยจะเทวสุโตจะมา ตาลิจินตะเสโนจะคันทัพโพ นะโลราชายะ ชะโนสโภ อากูปัญจสิโขเจวะติมพลู สุริยวันจะชสาเตเต ยันเยจะราชาโนกันทภาสาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิตังวนังอาทาคูนาภานาภาสานาคาเวสาลาสหสันตคากัมพสันทตลาอาคูปยาคาสหยาติขิ ยามุนาทะตะลันถาจะอาคูนาคายสันติโน เอราวันโนมหานาโคโสภาคะสมิติงวนัง เยนาคราชาสหสาหรันติทิพทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตนะวนะมัชฌปตาตสุปันนาหิติเตสนามัง อภายันตหา ทานาคาราชานามาสิสุปันตโนเขมะมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวยันตานาคาสุปันนาสระ นะมะกังสุพุทธัง ชิตาวะชิระหันเถนะสุมุทังอสุราสิตาภาวะ ภาตโลวะสสเถตะเถเตทิมันโตชสันสิโนกา ละกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวขสา เวปจิติสุจิตตะจะมหาลาโทนะมุจีสหตะสาตัญจะภะ ลิ กุตตานังสัพเพเวโรจะนามากาสันนยหิตวาภลิงเสนังลาหูพันธมุปามะ ขมุง สัมมโยธานิพันธเตภิกุณังสมิตังวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโช วายโยตถาคมุงวะลุนาวรุณาเทวาโสโมจยสถา สหเมตตากรุณากายิกาอากูเทวายสันติโน ทัสเสเตทัสสาทากายาสัพ เพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสันติโนโมทามานาภิกุมังภิกุนังสมิตังวนังเว ทัตเวนะทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะเท จะทุเวยามาจะทัสสุปนิสาเทวาจันทมาโกบุรกิตาสุริยันสุภานิสาเทวาสุริยามาโกปุรกิกา นกันตานิปุริตวาอากูมันทวาละเกละกาวาสุนังวสโว เสทโตสักโกปาคะปุรินทโถทเสเตทสาทากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนะมันโตยสันติโนโมทมานาภิกุมังภิกุนังสมิตังวนัง อาทาคูสหภูเทวาชลามากิลา ทิวะอาริต กาจโลชาจะอุปมาบุพา บุพานิกาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอตุตาจะเอเต เนชกา สุริยรุจิราอากูอากูวสาเว เนสิโน ทัสเสเตทัสสะอายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตยสันติโนโมทามานาอภิกุมังภิกุนังสมิตังวนัง สมานา มหาสมานา มานุสามานุสุตตาปฏิทิพุติสกากูอาคูมโนป ทุสิกาอาทาคูหาลโยเทวาเยชโลหิตวาสิโนปาลาคามหาปาลาคาอาคูเทวายสันติโน ทเสเตทสาทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตยสันติโนโมทามานาภิกุมัง สมิตังวนัง สุกกาลุมาลุนาคูเวคานาสาสหโอทาหันตปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาทวามันตหา หารคชามิสกายสันติโนอัตนังอาขาปชุโนโยติสาภิวัติทัตเถทเสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตยนะมันโตยสันติโนโม ภิกามกุนางสุมิตังวนางเกมิยาสุติตายามารังกชาจสันติโนสัพพิตกากาลเสสถาโสตินามาจะอาสามนิมานาลตโนอาคูอาตคู พลานิมิตาทเสเตทสาทากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโต Vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Payirupāsati cāmakirīraṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Sabrahmaparamatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassino. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.